ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของผม และขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสู่หัวข้อที่ทรงพลัง น่าสนใจและมีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ นั่นคือขีดความสามารถด้านขีปนาวุธของประเทศไทยในปี 2026 และระบบขีปนาวุธที่ถูกนำมาใช้ในสนามรบ ขีปนาวุธไม่ใช่เพียงอาวุธแต่เป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่แสดงถึงศักยภาพในการป้องกันประเทศ และเป็นการส่งสัญญาณให้คู่แข่งรับรู้ว่าประเทศไทยมีความพร้อมในการปกป้องอธิปไตยและตอบโต้ได้อย่างแม่นยำหากถูกคุกคาม ในยุคปัจจุบันกองทัพไทยได้ลงทุนอย่างต่อเนื่องเพื่อยกระดับขีดความสามารถด้านขีปนาวุธ ทั้งเพื่อการป้องกันประเทศการสร้างความน่าเชื่อถือและการรักษาความมั่นคงในภูมิภาค เป้าหมายหลักของไทยไม่ได้มุ่งสู่การรุกราน แต่เน้นไปที่การป้องกันอธิปไตยการยับยั้งภัยคุกคามและการสร้างเสถียรภาพภายในประเทศ งบประมาณกองทัพที่จัดสรรเพื่อระบบขีปนาวุธในปี 2026 มีมูลค่ากว่า 18,000 ล้านบาทหรือประมาณ 500 ล้านดอลลาร์แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงในการสร้างกองทัพที่ทันสมัยและพร้อมเผชิญสถานการณ์ต่างๆ เริ่มกันที่อาวุธหลักของกองทัพบกไทยคือระบบจรวดหลายลำกล้อง DTI 1 และ DTI 2 ที่พัฒนาร่วมกับจีนโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย DTI 1A มีพิสัยยิงได้ไกลถึง 180 กิโลเมตร ส่วนรุ่นที่พัฒนาต่อมาสามารถยิงได้ไกลถึง 300 กิโลเมตร รถยิง 1 คันสามารถปล่อยจรวดได้หลายลูกในเวลาอันสั้น ก่อให้เกิดพลังการทำลายล้างสูงราคาของระบบ 1 แบตเตอรี่ประมาณ 1,300 ถึง 1,400 ล้านบาท หรือราว 35-40 ล้านดอลลาร์ ต่อมาคือขีปนาวุธพื้นสู่พื้นแบบ WS-1 และ WS-32 ที่ไทยจัดหามาจากจีนเช่นกันโดยมีราคาต่อลูกประมาณ 55 ล้านบาท หรือ 1.5 ล้านดอลลาร์ ระบบเหล่านี้ช่วยให้กองทัพไทยสามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญของศัตรูได้อย่างแม่นยำเช่นฐานบัญชาการหรือคลังยุทธปัจจัย ในปี 2026 ได้มีการบูรณาการระบบนำร่องด้วยดาวเทียม ทำให้ความแม่นยำเพิ่มขึ้นมาก ด้านการป้องกันชายฝั่งและกองทัพเรือ ไทยมีขีปนาวุธต่อต้านเรือ RGM 84 ฮาพูนที่จัดหาจากสหรัฐอเมริการาคาลูกละประมาณ 50 ล้านบาทหรือ 1.4 ล้านดอลลาร์ ขีปนาวุธรุ่นบล็อก II สามารถยิงได้ไกล 124 กิโลเมตร และถูกติดตั้งบนเรือฟริเกตของกองทัพเรือไทย รวมทั้งฐานยิงชายฝั่งถือเป็นอาวุธสำคัญที่สร้างความน่าเกรงขามในทะเล นอกจากนี้ไทยยังมีขีปนาวุธต่อต้านเรือ C-802A จากจีน ราคาประมาณ 18-25 ล้านบาทต่อลูกหรือ 500,000 ถึง 700,000 ดอลลาร์มีพิสัยยิงกว่า 180 กิโลเมตร และบินแบบเลียบผิวน้ำทำให้ศัตรูยากต่อการตรวจจับกองทัพเรือไทยจึงมีเครื่องมือสำคัญในการป้องกันน่านน้ำที่ยาวและกว้างของประเทศ ในด้านการป้องกันภัยทางอากาศไทยใช้ระบบ KS-1A ของจีนแม้ไม่ทันสมัยเท่าระบบปาทริออตของสหรัฐแต่ก็เพียงพอสำหรับการป้องกันภัยระดับกลาง ราคาต่อลูกประมาณ 7 ล้านบาทหรือ 200,000 ดอลลาร์ ขณะที่ระบบ 1 แบตเตอรี่มีมูลค่ารวมราว 900 ล้านบาทหรือ 25 ล้านดอลลาร์ กองทัพอากาศไทยยังได้บูรณาการขีปนาวุธอากาศสู่พื้น AGM-65 Maverick กับเครื่องบินรบ F-16 และไกรเพนซึ่งแต่ละลูกมีราคา 4 ล้านบาทหรือ 120,000 ดอลลาร์เหมาะสำหรับการทำลายเป้าหมายแบบรถถังหรือบังเกอร์ที่มีการเสริมกำลัง ด้านการรบภาคพื้นดินไทยยังใช้ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง AT-14 Cornet ราคาลูกละราว 900,000 บาทหรือ 25,000 ดอลลาร์ช่วยให้ทหารราบสามารถทำลายรถถังและยานเกราะของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้ไทยแตกต่างจากหลายประเทศในภูมิภาค คือการพัฒนาการผลิตในประเทศผ่าน DTI โดยในปี 2026 ไทยสามารถผลิตชิ้นส่วนและเชื้อเพลิงจรวดเองได้กว่า 30% ลดการพึ่งพาต่างชาติและช่วยประหยัดงบประมาณการจัดหาได้ถึง 25% หากมองในระดับภูมิภาคจะเห็นว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังแข่งขันกันด้านอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินโดนีเซียหรือมาเลเซียต่างก็พัฒนาขีปนาวุธของตนเองการที่ไทยลงทุนด้านนี้จึงเป็นการรักษาสมดุลและยืนยันว่าประเทศไทยจะไม่ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แม้งบประมาณการทหารจะสูงแต่เมื่อเทียบกับ GDP ของไทยที่มากกว่า 17 ล้านล้านบาทในปี 2026 งบประมาณด้านขีปนาวุธประมาณ 18,000 ถึง 25,000 ล้านบาทต่อปีถือว่าอยู่ในระดับที่จัดการได้และเป็นราคาที่คุ้มค่ากับการสร้างความมั่นคงในระยะยาว สรุปได้ว่าขีดความสามารถด้านขีปนาวุธของประเทศไทยในปี 2026 ครอบคลุมทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศไม่ว่าจะเป็นจรวดหลายลำกล้อง DTI ขีปนาวุธ WS-1 ขีปนาวุธฮาพูนและ C-802A ระบบ KS-1A ขีปนาวุธมาเวริกหรือคอนเนตทั้งหมดนี้สะท้อนถึงยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศที่รอบด้าน ประเทศไทยไม่ได้มุ่งใช้ขีปนาวุธเพื่อรุกราน แต่เพื่อสร้างความมั่นคงป้องกันอธิปไตยและรักษาสมดุลในภูมิภาคและด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศร่วมกับการจัดหาจากต่างชาติทำให้กองทัพไทยในปี 2026
มีขีดความสามารถที่แข็งแกร่งทันสมัย และพร้อมปกป้องชาติบ้านเมืองอย่างเต็มที่